วันนี้นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาก็ออกมาพูดถึง การต่อสู้คดี ที่ 40 สวไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
นะคดีของพิชิตชื่นบาน
อืม
พิชิตนั้นรอดไปแล้วเหลือแต่ตัวนายกนี่แหละฮะต้องทำคำชี้แจงส่งให้กับศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่ถึงแล้วซึ่งคุณเศรษฐาก็บอกนะครับว่าเมื่อวานเพิ่งจะไปพบกับคุณวิษณุเครืองาม อดีตรองนายกและคณะกรรมการกฤษฎีกาไปขอความเห็น เกี่ยวกับเรื่องสู้คดีนี้นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงของนายกดูนะฮะ
ยังไม่ได้เชิญท่านมาผมไปหาที่บ้าน ครับ พูดคุยครับใช่ครับ
ท่านให้คำปรึกษาอย่างไรบ้าง
ขอให้เป็นเรื่องระหว่างผมกับท่านดีกว่านะครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าในการเดินทางชี้แจงเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วยัง
ยังครับ
ยังติดอะไรอะคะปัญหาหลัก
ยังไม่เสร็จครับ
แต่จากคุยนี่ทำให้เรารู้สึกว่าโอกาสที่สู้คดีนี้เราสู้ได้
ก็มั่นใจครับก็มั่นใจครับก็
15 วันเพียงพอไหมคะเพราะว่าตามเงื่อนไขสามารถขยายเวลาได้
เข้าใจว่าพึงพอครับ
ก็แสดงว่ามั่นใจไม่กังวลอะไรใช่ไหมคะสำหรับการสู้คดี
คำว่ากังวลคุณก็ถามผมทุกวันเนี่ยผมก็บอกว่าผมกังวลตลอดทุกเรื่องนะครับ
ก็ยอมรับก็กังว
กังวล นะ
ลนะฮะแต่ก็มั่นใจว่าจะชี้แจงได้แล้วก็15 วันก็เพียงพอนะฮะไม่ต้องขยายเวลาเพิ่ม เนี่ยนะเพิ่งไปพบกับรองนายกอดีตรองนายกวิษณุเครืองามมานะฮะ ในขณะที่คุณพิชิตชัยมงคล ของคปท.เขาโพสต์นะครับว่าดิ้นหนีตายการไปพบเนติบริกรของนายกคงไม่ใช่แค่ไปหารือเรื่องข้อกฎหมายเพราะประเด็นในการต่อสู้ทางกฎหมายเรื่องนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อน เอกสารหนังสือกฤษฎีกาตอบกลับมาก็ชัด เรื่องการไปพบวิษณุเครืองามจึงไม่ใช่การไปปรึกษาคดีแต่เป็นการไปหวังพึ่งบารมีนอกบัลลังก์ ของอดีตรองนายกที่ดูแลเรื่องกฎหมายประเทศมาอย่างยาวนานนี่คงเป็นการดิ้นหนีตายของนายกหุ่นเชิดทักษิณคิดเศรษฐาธรรมเศรษฐาซวย อันนี้ของคุณพิชิตใจมงคล
อืม
คปท.นะฮะ
อืม
เขามองออกเลยว่า คดีนี้มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ใช่ไหมฮะ
อืม ผู้มีบารมีนอกบัลลังก์ ถ้าเกิดมีความผิดมัน คุณวิษณุก็ถือว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมายมือหนึ่งมาหลายรัฐบาลนี่ถ้าเกิดท่านวิษณุไม่ขอพักผ่อนนะไม่ขอหยุดนะเผลอๆเนี่ยรัฐบาลของคุณ เศรษฐาเนี่ยก็ต้องมีตั้งคุณวิษณุไว้เป็นรองนายกนะเอาไว้ปรึกษาดูทางกฎหมายนะ
ใช่ดูข้อกฎหมาย ใช่
แต่ว่าท่านจะขอพักผ่อนแล้วนะ กันนั้นก็ยังไปขอปรึกษาเห็นไหมฮะ กันนั้นก็ยังไปขอปรึกษาแล้วก็นักข่าวถามก็ไม่บอกด้วยนะก็ขอให้เป็นความตกลงของผมกับท่านวิษณุก็แล้วกันนะฮะ เป็นเรื่องระหว่างผมกับวิษณุไม่บอกนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่บอกแบบนี้ก็ไม่รู้นะว่า คือท่านนายกบอกว่าพอคุยแล้ว มั่นใจว่าจะสามารถชี้แจงได้และไม่ขอขยายระยะเวลาเพิ่มด้วย
อืม
นะไม่ขอขยายระยะเวลาเพิ่มด้วย นะครับ พอนักข่าวถามว่าแสดงว่าถ้าไม่กังวลไม่หนักใจผมกังวลอยู่แล้วผมกังวลทุกเรื่องแหละ
อืม
เห็นไหม
ก็กังวลอยู่
ใช่ ก็ตรงไปตรงมาดีนะ ผมว่า คุณเศรษฐาถ้าไม่จวนตัวจริงๆเนี่ยไม่ไปหาคุณวิษณุหรอก
อืม
แล้วถ้าเกิดในพรรคเพื่อไทย มีที่ปรึกษาทางกฎหมายที่มันดีจริงๆนะ ก็ไม่ไปหาคุณวิษณุหรอกครับ
อืม
แสดงว่า ในพรรคเพื่อไทยเนี่ย เรื่องหาคนเก่งทางด้านฝีไม้ลายมือการตีความกฎหมายอย่าง ไม่เข้าข้างตัวเองอย่างไม่มีอคติ ใช่ไหมฮะบางทีคนเก่งเนี่ย
อืม
บางทีคนเก่งนะเก่งจริงๆเก่งทางด้านกฎหมายแต่เวลาผู้มีอิทธิพลผู้มีบารมีขอให้ตีความขอให้มาช่วยหน่อยสิเราจะมีโอกาสรอดไหม ถ้าตอบแบบตรงๆนะไม่รอดแต่พอเจอเขาถามปุ๊บก็เลยแบบตอบเอาใจเขาโอ้สู้ได้สู้ได้สู้ได้
อืม
เห็นไหมนึกออกไหมฮะ
<laughs> เออเออเออ
คือมือกฎหมายของพรรคที่เป็นอย่างนี้นะฮะ สู้ได้สู้ได้เนี่ย
สู้ได้
ก็เห็นหนีออกไปไม่รู้กี่คนแล้วเนี่ย สู้ได้สู้ได้เห็นไหมฮะ คือหาคนเก่งจริงๆเนี่ยไม่มีเลยนะ
อืม
ไม่มีเลยนะ อาจจะรวมถึงคนที่เพิ่งจะออกไปด้วย เนี่ยฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยจะไปปรึกษาคุณวิษณุเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ดูสิฮะ จะไปปรึกษาคุณวิษณุเหรอฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะ แสดงว่ามัน คือไม่รู้จะหันไปหาใครแล้วจริงๆนะ
อืม
เผลอๆทักษิณก็บอกไปคุยกับพี่วิษณุเขาหน่อยสิ ว่าเขามีความเห็นว่ายังไง นิดจะพอสู้ได้ไหมนิด
<laughs>
เห็นไหมเราคิดแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย เราคิดแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยจะต้อง พิสูจน์ให้ศาลเห็นน่ะว่าคนที่ติดคุกอ่ะ เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนที่มีจริยธรรมดีพร้อมอ่ะ
อืม
มันจะได้ไหม
ใช่
ใช่ไหม
เพราะอย่างคดีนี้ที่เราคุยกันมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเนี่ย
เออ
คนเคยติดคุกมาแล้วเนี่ย
เออ
แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มันไม่มีจริยธรรม
เออ
คุณไปตั้งเขาเป็นรัฐมนตรีไม่ได้แต่คุณไปตั้งเขาเนี่ย
อื ม
แล้วจะแก้ข้อกล่าวหานี้ยังไง
แล้ว แหมแล้วพูดก็พูดเถอะ แล้วตอนท้ายเรื่องจริงๆนะมาลาออกอีกใช่ไหม
อืม
ไม่รู้คิดยังไงลาออกคิดว่ายังไงหนึ่ง คิดว่าเรื่องจะจบแล้ว นายกอยู่ต่อ ตัวเองสละ
อืม
นะฮะ ถ้าคิดแบบนี้เนี่ยนะและคิดว่าเรื่องจะจบเนี่ย เป็นหัวหน้าทีมกฎหมายเนี่ยเป็นได้ไหมล่ะ
<laughs>
คิดตื้นๆแบบนี้
ที่สุดแล้วเนี่ยมันรอดแค่คนเดียว
ดูสิฮะ รอดแค่คนเดียว
รอดคนเดียว
คนนี้เจ๊กอักเลยเห็นไหมฮะ
อืม
ดูสิแปลกๆไหม โอ้โหพรรคนี้นี่แบบ ขอพูดถึงข่าวท่านรองนายกอนุทินหน่อยนะฮะ
ครับ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งวันสองวันที่ผ่านมามีข่าวว่า ท่านอนุทินไม่สบายนะครับวันนี้ก็ตอนบ่ายๆก็มาให้สัมภาษณ์กับ สื่อ บอกว่าตอนนี้ดีแล้วฮะ แล้วก็ต้องฟิตสุขภาพมากกว่านี้นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะออกกำลังกายไม่เพียงพองานเยอะ
ก็ สุขภาพมากกว่านี้ที่ผ่านมา
อ๋อ
ด้วย
อาจจะไม่พอ
นะครับแล้วก
นะครับ
็อาจจะอะไรอีกเดี๋ยวฟังจากเสียงของท่านอนุทินเองนะฮะ
น้อย ก็โอเคดีละ ก็ ต้องฟิตสุขภาพมากกว่านี้ที่ผ่านมาออกกำลัง อาจจะไม่พอ นะครับแล้วก็อาจจะเล่น มือถือมากไปหน่อยเลยนอนน้อย ตอนนี้ต้องนอนเยอะๆแล้วก็จัดเวลาตารางชีวิตให้ดีเป็น โรคเขาเรียก SVT หัวใจเต้นเร็ว เร็วกว่าปกติก็มีอาการอย่างที่ว่าทำให้กระแสไฟฟ้ามัน ไหลเวียนมันไม่ออกไปตามช่องที่มันควรจะออกไปก็เลยต้องไปช็อต ให้กลับมาเต้นเป็นปกติก็โชคดีไปตอนแรกก็นึกว่าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าคุณหมอบอกว่าไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับเรื่อง โรคหลอดเลือดหัวใจไม่ใช่ ก็แต่ว่ายังไงก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยก็คือต้องพักผ่อนให้มากพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียด
มันไม่ต้องทำงานน้อยลงมา
ไม่ทำงานน้อยลงไม่ได้ ไอ้นั่นเดี๋ยวเป็นโรคอื่น <laughs> มันอาจจะสะสมแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเครียดอะไรนะครับแต่มันอาจจะสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัว เราก็อาจจะ พักผ่อนน้อย
นี่เครียดไม่รู้ตัวไอ้นี่เป็นโรคเดียวกับคุณธีระป่ะหัวใจเต้นผิดปกติ
ของผมเต้นช้า
นะ อ๋อเหรอ
ของท่านอนุทินเต้นเร็วเต้นเร็วนี่ช็อตไฟฟ้าได้นะ
ช็อตให้กลับมาปกติ
ใช่ แต่การช็อตไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำให้หลอดเลือดหัวใจมันมีแผลเล็กๆนะ
เหรออ่ะแล้วเต้นช้าเนี่ยช็อตไม่ได้เหรอ
แต่ก็ เต้นช้าช็อตไม่ได้เต้นช้าต้องติดเครื่องที่เขาเรียกว่า pacemaker
กระตุ้น
กระตุ้นพอมันจังหวะช้าเนี่ยพอมันช้าปุ๊บมันปุ๊บกระตุ้นโดยที่เราไม่รู้สึกตัว
อ๋อ และไอ้เครื่องนี้มันไม่สามารถกระตุ้นให้เต้นเร็วเนี่ยลงมาช้าได้เหรอ ไม่ได้เหรออ๋อเหรอ
ไม่ ถ้าเต้นเร็วที่ไฟฟ้าก็ดีแล้ว
อ๋อ
คำว่าดีแล้วหมายถึงว่าไม่ต้องติดเครื่องดีแล้ว
อ๋อ นี่ฮะแล้วท่านก็ยอมรับเลยว่าอาจจะแบบใช้โทรศัพท์มือถือมากไป
นอนน้อยฮะ
นอนน้อยคือคุณอนุทินเนี่ยเป็นคนที่ตอบโทรศัพท์มือถือด้วยตัวเอง
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหม ตอบแฟนคลับเขาจะมี FC อนุทินเนี่ย
เออ
ก็เข้าไปตอบนะ เข้าไปตอบคอมเมนต์ด้วยตัวเองเลยนะแล้วบางทีมันเพลินไง
ใช่ เออ
ใช่ไหม นี่ พักผ่อนไม่เพียงพอนะฮะ
ครับ